เป็นไง
สวัสดีค่ะพบช่อง
สวัสดีครับผมช่อง
Goatzii วันนี้เราจะมาทำน้ำมะพร้าวปั่นกันค่ะ เป็นน้ำมะพร้าวอะไรนะ น้ำมะพร้าวนมสด
นี่เราไปสอยมาสดๆจาก โอ้ยหัวขาด สดๆจากสดๆจากต้นนะครับทุกคนนี่มะพร้าวอ่อนเลย เห็นว่าไม่รู้อะ นี่เนาะ แล้วก็ผ่าแล้วด้วย มีน้ำอยู่ข้างในอันนี้มะพร้าวอ่อนนะ
อันนี้คือมะพร้าวที่เหลือจากที่เราทำคลิปที่แล้ว
น้ำแข็ง นมข้นหวานตามมะลินมคาร์เนชั่น นมหมี กับนมหมีนะ
ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้วยตวงหนึ่ง น้ำมะพร้าว
เหยียบมาตรงนี้นะ
แล้วก็น้ำมะพร้าว มะพร้าวเล็กน้อย เล็กน้อยไปปะ
เอาเนื้ออ่อนๆนะ
แล้วก็ นมหมี
ใส่เลย
เยอะไปปะ
หมดแล้ว
แล้วก็นมคาร์เนชั่นหน่อยนึง
ใส่เลย
น้ำแข็ง
อ่ะได้ชิมก่อนเลย เป็นไง
อร่อย
รสชาติ
เหมือนกิน <laughs> มันจะมันๆหอมๆ ไม่หวานมากเหมือนกินกะทิเลยว่ะ <laughs> เพราะว่าเนื้อไอ้นี่แน่เลยเนี่ย เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว
อร่อยดี แต่ว่า คิดว่ามันน่าจะต้องใส่น้ำแข็งอีกนะ
ไหนขอเขาลองบ้างดิ
อร่อยว่ะ พี่จะเอาเหยือกเล็กไปแล้วนะ
เออได้ ทำไมมันน้อยจิ๊ดลิดจังอะ
ชิมก่อนไง
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ยังเหลืออีกตั้งเยอะ ประมาณนี้ค่ะ
ลองดู อร่อยว่ะมันเลยแหละมันแบบมันโคตรๆเขาว่าต้องเติม นมข้นหวานอีกหน่อยหนึ่งให้มันหวานแล้วก็น้ำกะทิอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่แล้ว บายน้ำกะทิ
เอ้ย ไม่ใช่น้ำมะพร้าว
แล้วก็น้ำแข็งด้วย
อันนี้มันเหมือนมันนะทุกคนมันเลยอะมัน อะมันทั้งมะพร้าวมันทั้งนมอะ
เดี๋ยวลองแกะ
แต่อร่อย
เหมือนกินกะทิเลยอ่ะ <laughs> อ่ะละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปปั่นน้ำมะพร้าว อ่ะ แล้วอันนี้เราก็ปั่นอีกถ้วยหนึ่งนะคะ <laughs> ใช้เครื่องคนละเครื่อง
เพราะว่าเครื่องเก่ามีเกิดอาการหก <laughs> หกเละเทะเลยเถอะ
เกิดเหตุสุดวิสัยนิดหน่อย ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Goatzii กันด้วยนะคะทุกคนเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย